Fight Super Bonus
เอาละครับคุณผู้ชมครับ แล้วตอนนี้เราจะเปิดสังเวียนความมันด้วยรอบรองชนะเลิศในคู่ที่หนึ่งครับรุ่นพิกัดน้ำหนัก ห้าสิบแปด กิโลกรัมในมุมน้ำเงินคนนี้นะครับมาจากร้อยเอ็ดสังกัดค่ายสอโชคมีชัยเยี่ยม เจ้าของฉายาศอกเทวดาครับ
Introducing our first challenger, he fighting out of the blue corner tonight, representing Roi Et Province and training out of Sor Chok Mi Chai Gym. He holds a professional records of fifty-six fights and forty-two victories. Ladies and gentlemen, please welcome ขวัญพิชิต นายกเอเทศบาลลิ้นฟ้า
แชมเปี้ยนแชมเปี้ยนมวยไทยตัดเชือ
Ladies and gentlemen, your first challenger, fighting out of the blue corner, representing Roi Et Province, training out of Sor Chok Mi Chai Gym.
ก
Put your hands together for ขวัญพิชิต นายกเอเทศบาลลิ้นฟ้า
และนักชกในมุมแดงครับคนนี้มาจากขอนแก่นสังกัดค่ายศิษย์พ่อเหล็กเจมเจ้าของฉายาซ้ายพิฆาตเมืองหมอแคนครับ
And his opponent in the red corner, representing Khon Kaen Province, training out of Sit Paul Lake Gym, with professional records of one hundred ninety-six fight, one hundred forty-nine victories. Ladies and gentlemen, let's see for Khon Kaen Lek, Sit Paul Lek. And entering the ring right now is your red corner, representing Khon Kaen Province, training out of Sit Paul Lake Gym. Let's hear for Khon Kaen Lek, Sit Paul Lek.
ยินดีต้อนรับแฟนมวยเข้าสู่รายการ TheChampion มวยไทยตัดเชือกครั้งนี้เป็นครั้งที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ครับ ประวัติศาสตร์จะจารึกอีกครั้งกับพิกัด ห้าสิบแปด กิโลกรัมว่าใครจะเป็นแชมป์เพราะเราคัดเอามวยที่ต้องบอกว่าแม่เก๋าๆเลยครับ ประจำวันเสาร์ที่ สิบเก้า มกราคม ช่องนาว ยี่สิบหก ก็ถ่ายทอดสดตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบห้านาทีเป็นต้นไป พร้อมด้วยคู่มวยมันๆเต็มอัตราศึกครับ
แน่นอนครับวันนี้ ต้องบอกว่าไฮไลท์เด็ดนั้นอยู่ที่มวยรอบแล้วครับ ในรุ่นพิกัด ห้าสิบแปด กิโลกรัมกับรายการแชมเปี้ยนมวยไทยตัดเชือกครั้งที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ประจำวันเสาร์ที่ สิบเก้า มกราคม จากเวที แม็กซ์มวยไทยสเตเดียมพัทยาประเทศไทยถ่ายทอดสดผ่านทางช่องนาว ยี่สิบหก และทางออนไลน์ของ แม็กซ์มวยไทยครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Live YouTube Live และแอปพลิเคชัน Mobile App ท่านผู้ชมครับสี่ขุนพลที่ผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศและจับฉลากมาเมื่อวานนี้โดยรอบรองชนะเลิศในคู่ที่หนึ่งครับ เป็นการเจอกันระหว่างขอนแก่นเล็กศิษย์พ่อเหล็กซ้ายพิฆาตเมืองหมอแคนจากขอนแก่นเจอกับธนขวัญพิชิตนายกเอเทศบาลลิ้นฟ้าจากร้อยเอ็ด และยังมีรอบรองชนะเลิศในคู่ที่สองครับสิงห์พยัคฆ์ เอส เอส Fighter ครับไอ้ม้าพยศจากกาฬสินธุ์ครับ จะดวลเดือดกับเงินแท้ฟรีระยองขุนศอกเมืองหมอแคนจากขอนแก่นครับ วันนี้มีขอนแก่นสองรายกาฬสินธุ์หนึ่งร้อยเอ็ด หนึ่งนั่นแสดงว่าวันนี้แชมป์จะอยู่ที่ภาคอีสานแน่นอนครับ
อ่าอี
แต่ว่าจะเป็นจังหวัดไหนต้องรอติดตามครับ
อีสานล้วนๆเลยครับสี่มหาการ
นอกเหนือจากมวยรอบในรุ่นพิกัด ห้าสิบแปด กิโลกรัมแล้วยังมีนักชกต่างชาติถึงสองประเทศครับ ไซมอนเอ็มพลายยิมจากลาวครับจะเจอกับธนาเพชรยุพินข้าวมันไก่สุราษฎร์แบงค์ไทยศิษย์สั่งปราบครับเจอกับเบนยามินดูลี่จากฝรั่งเศส และมีศึกแชมป์ชนแชมป์อย่างแฟนต้าเล็กศิษย์เสียเปรมจะดวลกับเพชรเกรียงไกลโพดาวยิมโดยคู่ชิงจะอยู่ในคู่ที่ห้าของรายการครับเอาละครับบนเวทีต้องบอกว่าวันนี้ขนกองเชียร์มาเพียบเลยครับเพราะว่าค่ายมวย แม่ศิษย์พ่อเหล็กเนี่ยอยู่ที่พัทยาชลบุรีเสมือน
ทีม
เป็นเจ้าถิ่นครับ
ทีมเย่าแหละครับ
เอาละครับ เก๋ากับเก๋าครับทางด้านขวัญพิชิตครับนายสุนทรทองหลาบครับจากอำเภอจตุรพักษ์พิมานในวัยสามสิบสี่ปีสูงสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรครับจากค่ายมวยสอโชคมีชัยส่วนขอนแก่นเล็กครับวัยสามสิบเจ็ดปีครับจากภูเวียงขอนแก่น เราบอกว่าเก๋าจริงๆครับชื่อจริงชื่อนายจักรพันธ์สมบัติครับ จากค่ายมวยต้อยธุรกิจบันเทิงทางด้านค่ายมวยศิษย์พ่อเหล็กครับ
โอ้ จังหวะหลุดจังหวะหลวมครับ ต้องขอโทษขอโพยกันเลยครับไม่ต้องเตือนครับ เก๋าเจอเก๋าแหละครับ มาแล้วครับแข้งขวาของขวัญพิชิต จังหวะดึงของขอนแก่นเล็ก
วันนี้เนี่ยขอนแก่นสองรายมาจากอำเภอเดียวกันนั่นก็คือภูเวียงครับทั้งทางด้านขอนแก่นเล็กและก็เจ้าเงินแท้ นะครับขอนแก่นเล็กทีจิกเข้ามา นี่แหละครับเก๋าชนเก๋าครับในวันนี้
โอ้ย
ดักฟันด้วยศอกขวาทันทีครับทางด้านขอนแก่นเล็ก
เอาแล้วครับ
นักชกรุ่นพี่นะครับแก่กว่าถึงสามปีด้วยกันพี่อ้นครับ
โอ้โหเอาแล้วครับแข้งซ้ายของขอนแก่นดึงแล้วคืนด้วยซ้ายเลยครับ อ่าอย่างที่คุณสุภชินว่าแหละครับเก๋าเจอเก๋าศอกเจอศอกหมัดเจอหมัดแข้งเจอแข้งครับคู่นี้
ต้องบอกว่า เมื่อวานนี้มีโอกาสได้พูดคุยครับทั้งสองคนเนี่ยชกมาไม่ต่ำกว่าสามร้อยครั้งครับ
โอ้โห เออเอาแล้วครับวางแข้งขวาเลยขวัญพิชิต
นะครับ
ขวัญพิชิตนั้นเคยใช้ค่ายมวยชูวัฒนะแหละครับ ก่อนจะมาเปลี่ยนเป็นนายกเอเทศบาลลิ้นฟ้าครับ
เอาละครับวางแข้งขวา ซัดคืนเลยครับทางด้านขอนแก่นเล็กเลือดนี่ครับเกี่ยวแล้วพยายามจะโต้ด้วยแข้งซ้ายครับ
โอ้ย โอ้โหแลกกันอย่างนี้นี่มียุบมียศให้เห็นแน่นอนครับปลายปลายไม่มีบังเลยครับดูครับไม่มีการเก็บอาวุธครับปักหลักแลกกันเลย แข้งซ้ายของขอนแก่นเล็ก ขวัญพิชิตล็อกใน
พยายามจะกดตีครับ ขอนแก่นเล็กไม่ยอมให้ขึ้นคอครับพยายามจะเสียบซ้ายเสียบขวา เอาละครับ โอ้เป็นเกมที่ลุ้นระทึกจับจิตจับใจจริงๆมาแล้วครับขวาเบิ้ลเข้ามาของทางด้านขวัญพิชิตครับ
อือหือ ชิงไหวชิงพริบชิงหลักชิงเหลี่ยมเลยครับ โอ้อาศัย ไอ คิว วางแข้งขวาขยับเข้ามาพยายามจะทิ้งด้วยหมัดซ้ายครับขอนแก่นเล็กวางแข้งซ้ายโต้เลยครับ
อ่าครับเบิ้ลเข้ามาตัดเลยครับโอ้โหจังหวะกวาดสวยๆของทางด้านขอนแก่นเล็กครับ
เออเก๋าเก๋าเลยครับ โอ้โหดูแล้วเพลินตาจริงๆครับคู่นี้
นะครับ นี่ครับใช้ร่างกายปะทะครับทางด้านขวัญพิชิต ส่วนจังหวะฝีมือ ไอ คิว อยู่ที่ขอนแก่นเล็กครับมาอีกแล้วครับวงในตีด้วยเข่าขวาครับขวัญพิชิต
อือหือพยายามจะล็อกพยายามจะลัดเลยครับพยายามจะใช้เหลี่ยมครับขอนแก่นเล็กเจอเข่าซ้ายเลยขวัญพิชิตดันแล้วโอ้ยดูครับดันแล้วเสียบเลยครับ เอ
โอ้นี่แหละครับเสียหลักเสียเหลี่ยมไปหน่อยครับแม่กตีโชว์กองเชียร์ของตัวเองเลยครับธนาขวัญพิชิต
อ โยกเข้ามาถึงด้วยหมัดซ้าย โอ้โห เป็นเกมที่ นอกจากจะวัดหัวใจแล้วดูครับวัดอาวุธมวยด้วยครับหมดยกที่หนึ่งครับอ่ายอดเยี่ยมจริงๆครับ
ต้องบอกว่าสมบูรณ์แบบครับ ความมันระดับโลกเก๋าเจอเก๋าครับ นี่คือโฉมหน้าของขวัญพิชิต นายกเอเทศบาลลิ้นฟ้าในวัยสามสิบสี่ปีส่วนนี่คือขอนแก่นเล็กศิษย์พ่อเหล็กวัยสามสิบเจ็ดปีครับจากขอนแก่น
โอ้
ขอนแก่นเจอร้อยเอ็ดครับเปิดหัวของรายการดูครับจังหวะเกี่ยวแล้วตัดทิ้งลงไปก่อนครับ
อือหือ
โอ้โหเรียกเสียงเชียร์เสียงฮือฮาอย่างหนักเลยครับขอนแก่นเล็กและนี่ครับมาพลาดเจอจังหวะนี้เข็นเข้าไปครับโอ้โหเข็นแล้วเสียบซ้ายอัดคามุมตัวเองเลยครับธนาขวัญพิชิต
โอ้เห็นออกอาวุธกันแล้วนี่ต้องบอกว่าไม่ต้องถามเรื่องอายุเลยครับ เอาละครับว่ากันต่อยกที่สองครับตั๋วใบแรกจะเป็นของใครจะอยู่ที่ขอนแก่นหรือว่าจะไปที่ร้อยเอ็ดครับ สายของขอนแก่นเล็กขยับเข้ามาเจอขวาพยายามจะปักศอกขวาสวนแล้วครับ
ไม่มีกลัวกันอยู่แล้วครับเรื่องกระดูกประสบการณ์ครับ ขยับมาจิ้มขวาเจอขอนแก่นเล็กตบด้วยฮุกขวาครับมาครับอัดแข้งเข้ามา ชิงจังหวะออกก่อนเลยครับฟันด้วยศอกขวาอีกที
ขอนแก่นเล็กขยับปักด้วยศอกขวาอ่าขวัญพิชิตโยกเข้ามาเจอทีบ แล้วบอกเพื่อนเลยครับว่าถีบไม่ต้องถีบกระจับ
เอาละครับนี่แหละครับ อาศัยนอกเหนือจากมีเรื่องพละกำลังและอาวุธมวยครับยังมีเรื่องจิตวิทยาและความเก๋าอีกด้วยครับแทงด้วยซ้ายทันทีครับขวัญพิชิตตีด้วยขวา
โอ้ย ดาว
นี่แหละครับของดีของเด็ดจากร้อยเอ็ดครับ
อืมขวัญพิชิตโอ้ยพยายามจะสวนด้วยศอกขวาเลยครับเจอศอกซ้ายสวนโอ้แลกกันมันจริงๆครับคู่นี้ วางแข้งขวาเกี่ยวได้สวนด้วยหมัดขวาคืนและปักด้วยศอกขวา
เอาละครับมัดนายเสียบก่อนครับแต่เจอเด้งเตียวคืน เอาละครับตั้งกำแพงเอาไว้ครับทางด้านขวัญพิชิต ขามไว้โดนศอกก่อนครับ พยายามจะขึ้นคอให้ได้ครับขวัญพิชิตเด้งตี
โอ้โหสมศักดิ์ศรีเลยครับเออ ขวัญพิชิตขยับเข้ามาพยายามจะหมุนออกข้างเลยครับขอนแก่นเล็กถีบขวาไว้ ขอนแก่นเล็กวางซ้ายขวัญพิชิตโยกเข้ามา ทิ้งน้ำหมัดขวาโอ้แลกกันมันจริงๆครับ
นี่ครับซัดด้วยแข้งซ้ายทันทีครับ อ่ามีอาวุธต้องบอกว่าสรีระแกดีครับ ทางด้านขวัญพิชิตพุ่งเข้ามาเสียบด้วยซ้ายครับ
อืมขวัญพิชิตรู้อ่าพอจังหวะขวัญพิชิตพุ่งก็เสียบนี่ขอนแก่นเล็กแกรู้ทันเลยครับเกี่ยวได้เกี่ยวได้คืนด้วยซ้ายทันทีครับขอนแก่นเล็ก
มาครับ โอ้รู้จักจังหวะครับทางด้านขอนแก่นเล็ก นะครับขวัญพิชิตโยก ขยับมาวางแข้งเกี่ยวได้คืน
โอ้โห แลกกันคนละดอกคนละทีแล้วจังหวะเสียบขวาเจอเสียบซ้ายทิ้งด้วยหมัดฟันด้วยศอกเลยครับขวัญพิชิตเอาแล้วครับเจอศอกขวาสวน โอ
โอ้
้
ต้องเรียนท่านผู้ชมเลยว่าประเภทหน้าเปื่อยทั้งคู่ครับ แม่โดนเป็นแตกนะครับคู่นี้เอาละครับเสียบขวาโดนแข้งแม่โต้ทีต่อทีเลยครับ
ไม่มีหนีเลยครับขอนแก่นเล็กดูครับโอ้ยขวาเจอขวาแล้วพยายามจะสวนด้วยเข่าตีด้วยเข่าขวาล็อกในได้ขอนแก่นเล็กตีด้วยเข่าขวาสู้
โอ้แล้วแกโหนเลยครับขอนแก่นเล็กนี่แหละครับความเก๋าที่มีครับเล่นงานนักชกรุ่นน้องวัยสามสิบสี่ปีเอาละครับเดินหน้าต่อจิ้มด้วยหมัดขวาครับขวัญพิชิตขยับเข้ามาวางแข้ง
โอ้โหขยับเข้ามาเจอซ้ายสวน วางซ้ายอีกแล้วขอนแก่นเล็ก อืมขวัญพิชิตพยายามจะโยกเข้ามาเจอทีบ วางแข้งขวาเจอเข่าขวาสวน
อ่าครับพุ่งเข้ามาฟันเสียบ ขยับจับในมัดแล้วมาแต่งตัวนานไปหน่อยครับขวัญพิชิต แยกออกมาครับแยกออกมา
อืม โอ้โหมันจริงๆครับเดือดจริงๆครับ
หมดยกที่สองครับพักกันแป๊บเดียว โอ้โหท่านผู้ชมครับแม่เจ้าถิ่นทีมเหย้าในวันนี้ขนกองเชียร์มาไม่ต่ำกว่าร้อยชีวิตเลยครับ
โอ้ โอ้เสียง
ทางด้านขอนแก่นเล็กศิษย์พ่อเหล็ก
เสียงเชียร์ถึงลั่นสนามเลยครับบรรยากาศผมอยากผมอยากให้แฟนมวยที่ชมอยู่หน้าจอทีวีทางช่องนาวยี่สิบหกมาสัมผัสบรรยากาศสดๆอย่างนี้ครับคุณสุภยิน
สามารถเดินทางมาได้ครับที่พัทยากลางชลบุรีครับ
โอ้สัก
ที่สำคัญนั้นคนไทยรับชมฟรี
สักครั้งหนึ่งในชีวิตแหละครับแม่จะเก็บบรรยากาศเหล่านี้ไปพูดกับเพื่อนๆได้ครับ
โอ้โหดูเสียงเชียร์ครับแม่ เอาละครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้เราเดินทางมาถึงยกที่สามครับหากเสมอกันในสามยกต้องต่อเวลาลุยกันเลยครับ เดินหน้าเข้าใส่ทันทีครับธนาขวัญพิชิต
โอ้พยายามจะเตะขวาต่อยขวาแล้วครับเบียดเข้าหาแล้วครับเสียบด้วยเข่าซ้ายตีด้วยเข่าขวาตีด้วยเข่าซ้ายโอ้ย ขอนแก่นเล็กก็โต้ด้วยเข่าเหมือนกันครับ
นี่แหละครับเด้งตีเลยครับธนาขวัญพิชิตพยายามจะโชว์ที่วงในให้ชัดเจน นะครับขอนแก่นเล็กพยายามจะจับจังหวะดักรอครับดึงได้วางแข้งซ้าย
โอ้พยายามจะเบียดเข้าหาแล้วครับขวัญพิชิตโยกมาเจอถีบเสียบด้วยเข่าซ้ายเอ้าเสียบด้วยซ้ายเลยครับอ่า
โอ้โหแต่นี่ครับมาหนึ่งเจอคืนไปสองครับ ขอนแก่นเล็กเดินเบียดเข้ามา เจอขวาก่อนครับโอ้โห แม่ร้องโอยเลยครับเรื่องความเก่านี่แหละครับ
อือหือ
เอาละครับติดเบรกของธนาขวัญพิชิตไว้ได้ครับธนาขอนแก่นเล็ก
วางซ้ายพยายามจะเบียดเข้ามา เอาละครับพยายามเข้ามาเสียบด้วยเข่าซ้ายพยายามจะโต้ด้วยเข่าขวาเอาละครับกดลงมาได้ตีด้วยเข่าขวาเลยครับขวัญพิชิตอ้าว
เอาละครับแม่ ยังพลิกสถานการณ์เฉพาะหน้าเอาไว้ครับธนาขอนแก่นเล็ก ไม่ยอมตกอยู่ในที่นั่งลำบากจริงๆครับ
อือหือขวัญพิชิตขยับเข้ามาทีขวาล็อกในได้ ตีด้วยเข่าซ้ายเลยครับขอนแก่นเล็ก
โอ้โหน้องๆหนูๆครับที่เป็นนักมวยครับดูเอาไว้นี่คือความคลาสสิกครับมวยเข่ากับมวยฝีมือครับ
อุ้ย โอ้โหพยายามจะเปลี่ยนเข้ามาวางขวาเจอซ้ายสวน แล้วพยายามจะเสริมด้วยหมัดหน้าเจอศอกเอาเอาแล้วครับแลกกันคนละดอกคนละที
สายยาวครับสายยาวอีกทีโอ้แกเตะสองดอกฝังเข้าไปเลยครับ อะไรครับแล้วกระตุกมาแทงอีกทีครับทางด้านขอนแก่นเล็ก
โอ้มันจริงๆครับ ขอนแก่นเล็กไม่หนีแล้วครับขยับเข้ามาขวัญพิชิตทิ้งด้วยหมัดขวา โยกวางแข้งขวาวางแข้งซ้ายเกี่ยวแล้วคืนด้วยแข้งขวา
โอ้โหซ้ายดอกนี้หนักจริงๆครับขอนแก่นเล็ก อะไรครับรวบเอาไว้แต่ตีไม่ทันก็ต้องแยกออกมา เอาละครับท่านผู้ชมครับนาทีสุดท้ายเลยครับ
ขวัญพิชิตเบียดเข้ามาเจอทีบ ดันเข้าเชือกแล้วพยายามจะเน้นที่ศอกขวาแล้วครับขวัญพิชิต ขอนแก่นเล็กโยก ล็อกในแม่สวนเข่าขวาด้วยกัน
ดูแกตีครับ โดนหนึ่งก็คืนสองครับ นี่แหละครับความเก่าของทางขอนแก่นเล็กเอาละครับขวัญพิชิตต้องเดินเปิดเกมวางซ้ายหน้า
ขยับเข้ามาโอ้แล้วแกถีบไว้เลยครับ เจอแข้งขวาเกี่ยวแล้วคืนด้วยแข้งขวา เลือกคืนเนื้อเนื้อเน้นเน้นแล้วครับขอนแก่นเล็ก เกี่ยวได้
พยายามจะเกี่ยวมาแทงครับ เอาละครับยี่สิบวินาทีขวัญพิชิตขยับมาพยายามจะออกกำปั้นโดนซ้ายดักไว้อีกแล้วครับ
โอ้โหแกจับจังหวะได้ดีเหลือเกินครับพุ่งเข้ามานี่เจอเลยครับซ้ายของขอนแก่นเล็ก
เอาละครับ พยายามจะเดินบุกต่อครับขวัญพิชิตจิ้มขวาเข้ามา เข้าไม่ถึงตัวอาร์เลยครับท่านผู้ชมครับ ครบสามยกเรียบร้อยแล้วครับ นี่คือคู่เปิดหัวของรายการครับรอบรองชนะเลิศในคู่ที่หนึ่ง ระหว่างธนาขอนแก่นเล็กสิทธิ์พ่อเหล็กครับซ้ายพิฆาตเมืองหมอแคนจากขอนแก่นกับขวัญพิชิตนายกเอเทศบาลลิ้นฟ้าศอกเทวดาจากร้อยเอ็ดครับ
โอ้สมศักดิ์ศรีจริงๆครับตั๋วใบแรกจะอยู่ที่ขอนแก่นหรือว่าจะไปที่ร้อยเอ็ดดูครับจังหวะดึงแล้วคืนด้วยแข้งแล้วเบรกไว้เลยด้วยลูกถีบครับ
นี่ครับเคาะด้วยหมัดก่อนครับแล้วต่อก่อนตวัดด้วยแข้งครับโอ้คู่ขี้สูสีแบบนี้ตั๋วใบแรกจะตกอยู่กับใครไปลุ้นกันครับ
ดูเดือดจริงๆนะคู่นี้ก่อนจะไปฟังผลการตัดสินเราไปลุ้นกันดีกว่าว่ารางวัลของเราจะแตกหรือเปล่า Alright, and now it's time for Fighter Prize.
Sponsored by the Max Muay Thai mobile app. Get ready for the hardcore trademark Max Muay Thai action and watch our shows every day of the week worldwide. Download now from the Google Play and iOS stores. Fighters for blue and red corner. Max Muay Thai mobile app.
มุมแดงและมุมน้ำเงินนะครับรับไปเลยเงินรางวัลไฟเตอร์คนละ ห้าพัน บาท
Both fighter winner final prize of five thousand baht each. All right, ladies and gentlemen, after three rounds of action, we go to the judges' scorecard for the winner. Red corner, ขอนแก่นเล็ก ศิษย์พ่อเหล็ก
Fight Super Bonus.